สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นขอฝากช่อง MBGG MBGG กระทิงดุไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้เผอิญผมเข้ามาดูเหรียญ FLOKI นะครับ ผมซื้อไว้นานแล้วล่ะนะครับ ตรงแนวประมาณเนี้ยผมมันเล็กมากผมอ่านอ่านไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ เพื่อนๆถ้าสนใจก็เข้าไปดูในกระดานได้นะว่าใน CoinMarketCap นะครับว่าเหรียญตรงนี้สามารถซื้อขายที่กระดานไหนได้บ้างนะครับ ก็อาจจะมี Binance มี Gate.io นะครับผมก็คือผมซื้อในกระดานของ Gate.io นะครับ นะก็ซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เทมาสักพักแต่ข้อมูลใน CoinMarketCap ตัวนี้ครับที่ผมเลื่อนมาเนี่ยให้เพื่อนๆดูด้านล่างนะครับ ตรงรูป Ethereum ตรงนี้ผมมาสะดุดแล้วผมอ่านข้อมูล นะอ่านรายละเอียดตรงนี้นะครับก็อาจจะจริงเท็จขนาดไหนขอให้เพื่อนๆช่วย ค้นหากันอีกนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนบอกกันได้นะครับเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็สะดุดข้อความตรงนี้ครับนะ ว่ามูลค่าของเหรียญมันมีการ ให้รายละเอียดว่า มีการเอาไปทำโปรเจกต์อะไรบ้างยังไงนะครับ มีการเอาไป stake เหรียญหรือว่าล็อกเหรียญ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ ในรายละเอียดตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่านแล้วเข้าใจมากกว่าผมก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันได้ หรือว่าทักทายกันได้อีกทีก็ ช่วยกันเช็ค cross check กันอีกทีนะครับ ก็เป็นเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกยังไงก็ฝาก รายละเอียดกันได้นะครับ ก็อ่านตรงนี้แล้วก็สนใจเออมันมีความเป็นไปได้ว่าอุปทานเหรียญเนื่องจาก นะครับก็ดูมันมีกิจกรรมอะไรบ้างที่การที่จะ burn เหรียญหรือว่าจะนำเหรียญไปล็อกเหรียญหรือไป stake เหรียญไป เข้าร่วมกับโครงการกับอะไรบ้างนะครับ ในนี้รายละเอียดก็เพื่อนๆลองอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ค้นหาใน Google ก็ได้นะ อันนี้ ก็ให้รายละเอียดคร่าวๆก็จะจริงเท็จขนาดไหนก็เพื่อนๆไปดูนะครับ สิ่งที่ผมสนใจก็คือมันมีข้อมูลตรงส่วนที่เอาตรงนี้ไป ล็อกเหรียญนะครับใน Ethereum กับ Binance Binance Chain นะครับกับ Ethereum Chain นะก็ตรงนี้ก็คงต้องไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในข้อมูล Message ตรงนี้ว่าเขาตีความกันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่งที่ เชื่อมโยงกับข้อมูล Message ตรงนี้นะก็คือเว็บไซต์ของ เอ เอ็ม บี Crypto นะครับ เอ เอ็ม บี Crypto เป็นอะไรยังไง เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปให้ดูให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับ ว่าเว็บไซต์ตรงนี้มันเป็นยังไง เพราะผมดูแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมัน หลักหลักๆเลยคืออุปทานของโฟเหรียญของ FLOKI เองเนี่ยอุปทานเหรียญมันค่อนข้างเยอะนะครับ หมายถึง Market Cap เขาก็ประมาณ หกร้อย กว่าล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะผมตัวหนังสือมันเล็กผมมองไม่ชัดจริงๆนะครับ แต่เหรียญเหรียญที่เป็น max maximum ที่ใช้หมุนเวียนกัน กับที่เป็น Circle Supply ตัวนี้นะครับ ก็เป็นหลัก หลัก trillion เลยนะ เป็นหลักพัน trillion เลยนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปดูนะครับ ก็เชื่อมโยงกันยังไง ก็สนใจให้ดูอนาคตอีกในข้อมูลมันอ้างอิงถึงประมาณ สองพันสิบสาม เนาะ นะเพื่อนๆลองไปดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่ผมบอกที่เอ่อ เอ เอ็ม บี นะครับ ก็เป็นเว็บที่ผมลองเล่นคร่าวๆ ก็มี เมนูในเรื่องของการ convert เหรียญแปลงมูลค่าเหรียญจากเหรียญหนึ่งไปอีกเหรียญหนึ่งเท่าไหร่ นะด้านซ้ายเป็น บี ที ซี อีกด้านนึงเป็นอะไร แล้วก็มี สามารถที่จะค้นหาเกี่ยวกับเรื่องของ การคะเนคาดการณ์นะครับ ของความเป็นไปได้ของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ก็ผมยกอย่างผมพิมพ์คำว่า FLOKI ดูนะครับ ให้มันลองพิดิกดูนะครับว่า มีความเคลื่อนไหวยังไงนะ ก็เมื่อเขียนไว้ FLOKI นะ ราคาคาดเดาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็มีรายละเอียดตารางราคาขึ้นมาให้ดู นะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ ถ้าไม่เข้าใจ ด้านบนด้านบนเว็บไซต์นี้จะมีเมนูนะครับ เข้าใจน่าจะมีภาษาไทยนะ แปลว่าน่าจะมีคนไทยเข้าไปเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อาจสามารถแปลงเป็นภาษาไทย เป็นภาษาไทยแล้วก็จะได้ใช้อ่านง่ายๆนะครับนะมันก็อ่านให้เราอ่านเข้าใจใช้เวลาได้สั้นลงนะครับ ไม่ต้องไปแปลงไปแปลงมานะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังคงมั่นใจและก็เชื่อใจในคริปโตนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง MBGG กระทิงดุไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ